ได้กำชับว่าให้สคบ.มาดูแลเรื่องนี้นะครับเป็นพิเศษเพราะว่า ถ้ามันเกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนมากเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูแลรวมถึงว่า วันนี้มันมีการ ที่จะไปเยียวยาเขาในการคืนเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์อะไรที่เขาต้องไปเนี่ยอันนี้มันต้องชัดว่าเขาจะคืนเงื่อนไขการคืนยังไงนะครับ อันที่สองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง ฉลากของทองรูปพรรณนะครับว่าที่ร้านเนี่ยมีการติดฉลากถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ทองเป็นไปตามนั้นไหมซึ่งพนักงานเจ้าที่วันนี้ก็จะอาจจะต้อง ขออนุญาตเอาทองเนี่ยไปเก็บแล้วก็ไปตรวจด้วยนะครับเนี่ยเป็นการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานนะครับ
กระบวนการพวกนี้ใช้เวลานานไหมครับในการตรวจ
เดี๋ยวสคบ.ก็ประสานกับคนที่ตรวจนะครับก็ไม่น่าจะนานมากนะครับเพื่อจะให้ข้อเท็จจริงปรากฏว่าสิ่งที่มีการไปไลฟ์สดขายแล้วก็ฉลากทองเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า นะครับ
ซึ่งขั้นตอนวันนี้ก็ต้องเป็นการเก็บตัวอย่าง
ครับวันนี้เจ้างานจะต้องขอยึดอายัดเอาไปเป็นตัวอย่างไปก่อนนะเก็บไปเป็นตัวอย่างนะครับ
เบื้องต้นได้มีการประสานกับทางตัวเจ้าของห้างทอง
ตามเรื่องแบบผู้บริโภคนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องฉลากสัญญาเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ว่ารัฐเป็นผู้เสียหายนะครับเมื่อเราปรากฏข้อเท็จจริงแล้วก็ปรากฏเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยก็เป็นอำนาจของพนักงานเจ้าที่เป็นอำนาจของสคบ.ที่จะเข้ามาดำเนินการได้อยู่แล้วครับ แม้ว่าจะมีผู้มาร้องเรียนหรือไม่ก็ตามเพราะว่าถือว่ารัฐคือผู้เสียหายนะครับสวเป็นตัวที่กำกับดูแลเพื่อแบ่งผู้บริโภคด้วยครับผม ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมเรา
เรารบกวนสอบถามหน่อยค่ะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เองมีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะตรวจสอบอะไรบ้างและหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรคะ
ครับผมก็สคบเนี่ยครับก็คือได้รับ จากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีนะครับท่านเกียรติพรศรีทุไปเนี่ย ท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยสั่งการให้สคบเนี่ยลงมาดูในพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของสคบเองเนี่ยครับที่ไปดูในสินค้าเนี่ยวันนี้เราได้เก็บตัวอย่างของสินค้านะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าสินค้าเป็นไปตามที่ มีการติดฉลากไว้ไหมนะครับหรือว่ามีการโฆษณาในขณะที่ขายว่ามีปริมาณ เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นไปตามที่เราได้โฆษณาขายสินค้าประเภททองรูปพรรณไว้หรือไม่นะครับอันนี้ ก็เลยใช้อำนาจของเจ้าพนักงานนะครับในการเก็บตัวอย่างไปพิสูจน์ครับผม
ตัวอย่างเป็นตัวอย่างอะไรยังไงบ้าง
ก็จะเป็นตัวสินค้าที่เป็นปี่เซียะนะเป็นกำไลแล้วก็เป็นสร้อยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่น่าจะเป็น สร้อยที่เป็นข้อพิพาทกันอยู่นะครับที่เราจะเอาไปตรวจสอบนะครับว่ามันเป็นไปตาม
ค่ะ
น้ำหนักที่เขาว่านะครับแล้วก็การติดเนี่ยน้ำหนักของที่เขาเนี่ยมันรวมตัวอื่นไหมที่ไม่ใช่ทองอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องไปดูว่าเวลาที่เขาคิดคำนวณน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันคิดจากอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับอันนี้สิ่งที่เราต้องไปพิสูจน์นะครับซึ่งร่วมกับ ท่านเองวันนี้ก็มาร่วมกับสคบนะครับซึ่งมาอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ตัวปี่เซียะเองเนี่ยค่ะที่ท่านได้ดูเบื้องต้นมีการ สลักชื่อร้านหรือปริมาณทองอะไรยังไงไหมคะท่านที่ดูแล้วอย่างนี้ถ้าไม่มีจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรยังไงไหมคะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่ขายสินค้าเนี่ยมันต้องชัดว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ตัวทองเนี่ยมาจากตัวไหนบ้างนะครับ เวลาเราให้มูลค่าน้ำหนักทองเนี่ยมันควรที่จะเป็นตัวของตัวทองแท้ๆนะครับที่เป็นน้ำหนักนะครับที่ให้เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดส่วนอื่นออกเนี่ยน้ำหนักมันจะหายหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่าที่เขาได้บอกไว้หรือไม่นะครับ
หากในสลากกับน้ำหนักทองมันไม่ตรงกันหมายถึงว่าเขาไปรวมส่วนอื่นด้วยอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายความผิดอะไรยังไงบ้างครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยทองรูปพรรณคือสินค้าที่มีฉลากนะครับเน้นฉลากตามกฎหมายเนี่ยต้องตรงต่อความเป็นจริง
ครับ
นะครับเพราะถ้า สมมุตินะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยน้ำหนัก ที่ใส่เนี่ยระบุไม่ตรงเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องจากเท็จ อันนี้ก็จะเป็นความผิดตามพรบผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเดี๋ยวเจ้าที่ก็จะเก็บแล้วก็ไปตรวจสอบนะครับชั่งกับดูน้ำหนักดูนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญก็ไปตรวจดูนะครับ
สอบถามเพิ่มเติมนี้นะครับในกรณีของ คนหลายคนที่มาคืนสินค้าเนี่ยครับมาขายทองคืนแล้วบางคนเนี่ยก็มีการเซ็นสำเนาด้วยว่าจะไม่ดำเนินคดีอะไรอันนี้มันเข้าข่ายยังไงไหมครับหรือว่า มันจะเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายยังไงหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ยอมขายเพราะว่ากังวลในเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือโดยปกตินะครับเวลาที่เราทำสัญญาซื้อขายเนี่ย มันก็จะมีสองส่วนในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องแพ่งนะครับเรื่องการตกลงซื้อขายถ้ามันไม่ชัดเจนแล้วก็มันเข้าจะผิดในสำคัญนะครับโดยปกติการซื้อขายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาคืนสินค้านะครับหรือว่าเลิกสัญญาเอาสินค้าคืนได้นะครับแต่ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยครับถ้าเป็นลักษณะของคดีอาญาถ้ามันเข้าลักษณะคดีอาญาแผ่นดินต้องแยกนะครับว่าแม้จะมีการขายคืนแต่คดีอาญามันก็ต้องเดินต่อนะครับอย่างเช่นพระแบบผู้บริโภคเนี่ยมันก็เป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับแม้ว่าจะมีการเยียวยาคืนเงินคืนสินค้าไปนะครับแต่คดีอาญาประเภทนี้มันต้องไปต่อนะครับจนกว่าที่จะข้อเท็จจริงปรากฏว่าถ้าเป็นความผิดก็ต้องไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ใช้เวลาตรวจสอบนานไหมครับตัวอย่าง
ตรงนี้เดี๋ยวประสานผู้เชี่ยวชาญคิดว่าไม่น่าจะนานนะครับ
วันนี้นำตัวอย่างอะไรไปมั่งนะพี่นอกจากปี่เซียะอย่างอื่นเอาไปด้วยไหมฮะ
ก็จะมีสร้อยปริมาณของเปอร์เซ็นต์ของทองนะครับซึ่งก็เอาไปตรวจสอบว่ามันจะตรงกับที่ฉลากกำหนดไว้หรือไม่นะครับ
อันนี้รวมถึงพวกแผ่นทองกี้หรือเนี่ยที่บอกว่า 99.99% แต่พอมาขายคืนแล้วราคามันต่ำกว่าที่ตอนที่ซื้ออย่างเงี้ยอันนี้เอาไปตรวจสอบด้วยไหมฮะ
ในส่วนสินค้าประเภทนั้นมันอยู่ที่ตัวผู้บริโภคเดี๋ยวผู้บริโภคคงจะนำมามอบให้กับสคบนะครับซึ่งตรงนั้น จะส่วนหนึ่งก็ได้จากตัวของผู้บริโภคที่มาร้องเรียนอยู่แล้วครับนะครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
น้าแสงขอไมค์หน่อยขอบคุณมากนะแสง
นี่ก็เป็นเสียง ของทางด้านของ 99% นะครับดูด้วยราคาเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นทอง1 บาทโดยราคาทองณวันนั้นนะครับอยู่ที่บาทละ 2,800 บาทตอนนี้ก็คิดว่าส่วนต่าง 45,000 บาทเนี่ย
อามเห็นจี้ปะ ถามไปถาม แล้วฉันต้องทำยังไงกับอันนี้ต่อ
ปกติทองพวกนี้มันจะไม่เขียวใช่ไหม ทองพวกนี้มันจะไม่เขียว
ไม่ค่ะถ้าเป็นทองเคแบบ อันนี้ลอกมันไม่ใช่แล้วอ่ะ